สบายดีสบายดี ห่วยเฮ็ดหยังเนาะจานอันนี้จานมือคีย์บอร์ดวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนพี่น้อง กำลังกะเกียมกำลังกะเกียมเนาะ จะน้อยเตรียมความพร้อมทำการไลฟ์สดให้พี่ให้น้องมันเฮาได้เบิ่งกันอีกบ่โดนบ่นานประมาณสองทุ่มนัดหมายกันเด้อพี่น้องเด้อ เออพ้อกับทีมงานหนุ่มแสงเดือนในการอ่าไลฟ์สดเนาะขายบัตรขายปี้พี่น้องมันเฮา ที่จะเข้ามาเบิ่งการไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันที่ยี่สิบที่จะมาฮอดมาถึงนี่มื้อนี้ก็สิบเจ็ดแล้วเหลืออีกอยู่ประมาณ สามสี่ มื้อพี่น้องเนาะ เออเข้าสู่โค้งสุดท้ายล่ะผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อ จองบัตรจองปี้จองไว้พี่น้องเนาะถ่ายทางแอดมินเข้าทางแฟนเพจบ่าวร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เออเพื่อเบิ่งการไลฟ์สดของทีมงานหนุ่มแสงเดือนเนาะแต่ว่าตอนนี้กำลัง อ่าเกียมเกียมท่าโมงท่าเวลากันพี่น้องเนาะแต่ว่าทางอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็ กำลัง ข้อมูลต่างๆเนาะทางนั้นก็ยังรับประทานอาหารกันอยู่ เอออันนี้ถือว่าเป็น ภาคส่วนที่ทีมงานเฮากะเกียมเบื้องหลังเพื่อทำการไลฟ์สดสำหรับมื้อแลงนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันเนาะประมาณสองทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ